สินเจริญเปลี่ยนเวลาใหม่ ใช้ไลกว่าเดิม พบกับสินเจริญ Sunday Show ที่จะทำให้คุณมีรอยยิ้มกับครอบครัวในทุกเย็นวันอาทิตย์ที่ FM 102 Working Station ตั้งแต่เวลา 4 โมงถึง 6 โมงเย็น แล้วมา happy ด้วยกัน ให้เป็นวันอาทิตย์ที่สุขสันต์ของทุกครอบครัว เริ่มอาทิตย์ที่ 4 มกราคมนี้ พบกันครับ
อ้าว พรุ่งนี้ราคาน้ำมันลงนี่
ไม่พลาดทุกการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันกับบริการ SMS Oil Alert สมัครบริการง่ายๆ ทุกเครือข่าย กดดอกจัน 424 050 111 ครั้งละ 1 บาท คิดบริการตามจำนวนครั้งที่ส่ง
พรุ่งนี้ค่อยเติมดีกว่า
สอบถามเพิ่มเติมโทร 0 2338 3000 กด 3 หรือ www.nationnewmedia.com
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน 42 จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.nbtc.go.th หรือ call center 1200 ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
เนชั่นทีวีขอเชิญทุกท่านส่งภาพท่องเที่ยวกับครอบครัว พร้อมคำบรรยายสุดประทับใจ ภาพที่ถูกใจมากที่สุดรับไปเลย Nokia X 4 รางวัลทุกสัปดาห์ และยังมีสิทธิ์รับรางวัลใหญ่ Microsoft Surface Pro 2 ได้อีกหนึ่งต่อ รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท ส่งภาพได้ที่ activity.nationtv.tv ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มกราคม 2558
รายการแมนๆคุยกัน โดยนภพัฒน์จักษ์ อัตนนท์ เจษฐ์ ประเสริฐรุ่งเรือง และเกรียงศักดิ์ เผ่าอินทร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แมนๆคุยกันตอนนี้อยู่กัน 2 คนก่อนนะครับ คุณเอมนภจักรเดี๋ยวจะเข้าสายในสักพักหนึ่ง
คุณเอ็มบอกว่าวันนี้พิเศษหน่อย
ครับ
นะครับ เพราะว่าเป็นวันอะไรนะฮะ วันคริสต์มาสป่ะ
คริสต์มาสครับ We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year นะครับก็เป็นวันแห่งความสุขนะ
อืม อือฮึ
เป็นวันส่งมอบของขวัญนะครับ
ครับ
เราก็มอบของขวัญให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ เรื่อง ของความจริงใจแล้วกัน
อืมได้ครับ
ให้ความจริงใจกับท่านผู้ฟังนะครับก็เอาเรื่องประเด็นเด็ดๆของวันมาพูดกันสไตล์แมนๆเช่นเคย
อือฮึ
วันนี้ก็ประเด็นเรื่องฟุตบอลก่อนเลย
ครับ
นะฮะฟุตบอลทีมชาติไทย นายกตู่
อือฮึ
นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้เปิดทำเนียบรัฐบาลนะครับหลังจากที่แถลงผลงานครบรอบ3เดือนของรัฐบาลนะครับก็เลี้ยงฉลองความสำเร็จให้นักเตะทีมชาติไทย
อืม
ครับก็เปิดทำเนียบแล้วก็มอบเงินสนับสนุนนะ
อืม
ซึ่งรวมวันนี้นะฮะมอบเงินไป15ล้านบาท
โอ้โห
ครับ5ล้านบาทนี้มาจากรัฐบาลโดยกองทุนพัฒนากีฬาชาตินะครับ อีก5ล้านมาจากเครือ CP แล้วก็อีก5ล้านจากไทยเบเวอเรจ
อืม
รวมเป็น15ล้านวันนี้
วันนี้เรียกได้ว่าพลเอกประยุทธ์นะฮะสวมบทซานตู่เลยนะ
นะครับ ครับสารตู่ก็ให้ โอวาทก่อนในเรื่อง
อืม
กีฬาโดยรวมนะครับว่าเนี่ยเหมือนกับแบดมินตันอย่าไปกดดันเขาอย่าไป ว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้เห็นไหมผลงานไม่ดีก็ว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้นะครับทีมฟุตบอลตอนนี้กำลังรุ่งก็อยากให้เชียร์กันยาวๆมองกันยาวๆ
อืม ครับ
ไม่ใช่แค่ตามกระแส
แสดงว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬามานานนะครับเพราะว่าจะรู้เลยคือถ้าเราลองไล่ดูไล่จากฟุตบอลไทยแล้วย้อนหลังไป
ครับ ครับ ครับ
ก็มีฟุตบอลไทยใช่ไหมฮะแล้วก็มีแบดมินตันตอนนั้นก็น้องเมย์
ครับ ครับ
ก็มีแห่กันซื้อไม้แบดซื้ออะไรกันเชียร์ด้วยแล้วผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยไม้แบดนี่ยังใหม่อยู่เลยนะ แล้วตอนหลังนี่จะเปลี่ยนมาซื้อลูกฟุตบอลแล้ว
<laughs> ครับ
นะฮะสตั๊ด
ก่อนหน้านี้ก็ลูกแบดลูกวอลเลย์บอล
ใช่ลูกวอลเลย์บอล
แหมอย่าไปพูดอย่างนั้นบางทีก็ซื้อไปเล่นด้วยนะ
อืม
ยังไม่ใหม่หรอกนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเล่นหลายๆกีฬาก็เพื่อความสนุกนะฮะเราเล่นกีฬาเดียวก็อาจจะเบื่อได้ใช่ไหมฮะก็สลับสลับกันไป
ฮะ อืมฮึ อืม พูดแล้วทำไมนึกถึงอะไรเลยไหมฮะ
อะไรครับ
ต๋องสิทธิ์ฉ่อยฮะ
อ๋อ
ตอนนั้นพอต่อจากยุคของเขาทรายกาแล็กซี่ก็เป็นพี่ต๋องนี่แหละฮะ
เป็นต๋องครับ
ตอนหลังนี่ไม้คิวยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย
<laughs> คุณเก้งพูดอย่างนี้เป็นเหยื่อของกระแสช่วงนั้นเหรอฮะ
<laughs> หัวคิวนี่ยังไม่ได้สึกเลยฮะตอนนี้
โอ้โห แหมแต่ก็ว่างๆก็ไปเล่นได้นะสนุกสนุกเนาะ
อืมครับผม
ก็วันนี้นายกประยุทธ์นะครับก็ได้บอกว่าดีใจที่ได้เห็นทีมชาติไทยคว้าแชมป์นะครับเพราะว่านอกจากเป็นเกียรติประวัติแล้วก็ยังสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็อยากให้ทีมทำผลงานได้ดีแบบนี้มีวินัยมีสปิริตแบบนี้เป็นตัวอย่างกับน้องๆนักฟุตบอลที่อยากก้าวขึ้นมาเป็นทีมชาติในอนาคต
ครับพูดถึงพลเอกประยุทธ์วันนี้กับกีฬานะครับนอกจากจะพูดถึงเรื่องฟุตบอลและให้กำลังใจเนี่ยพลเอกประยุทธ์พูดถึงยุทธศาสตร์ด้านการกีฬาด้วยนะ
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยจะปล่อยให้เป็นภาระของสมาคมใดสมาคมหนึ่งไม่ได้นะ
ครับ
เช่นนักสมาคมฟุตบอลก็ต้องไปหานักฟุตบอลอย่างเดียวสมาคมวอลเลย์บอลก็ต้องไปหานักวอลเลย์บอลอย่างเดียวไม่ได้มันเป็นภาระหน้าที่ของกระทรวงแต่ละกระทรวง
อืม อืม
เราต้องไปเฟ้นหาช้างเผือกไปเฟ้นหาคนเก่งคน
เอ๊ะกระทรวง
มีฝีมือขึ้นมาด้วย
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาสิ
เนี่ยฮะคือพลเอกประยุทธ์เขามองว่าข้อที่ผ่านมาคิดข้าราชการหรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงอาจจะคิดแบบนี้
ครับ คิดกันตรงนั้น
ทีนี้เขามองว่าสมมุติว่ากระทรวงแต่ละกระทรวงเนี่ย
ครับ
ก็จะมีพวกนักกีฬายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นการแข่งขันกีฬาสีไงคุณ
ครับ
อย่างเนชั่นของเราเนี่ยอย่างเวลากีฬาสีหรือว่าก็จะมีเตะฟุตบอลใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จะมีนักฟุตบอลฝีเท้าดีๆก็เยอะเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเนี่ยในระดับที่แบบอยู่ในองค์กรเนี่ยเก่งจริงหรือเปล่ามันก็ต้องไปสู้ไปแข่งขันกันกับในส่วนอื่นๆแล้วก็ช่วยกันคัดเข้ามา
อืม ครับ ครับ
คือ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์กำลังจะสื่อไปถึงกระทรวงทบวงกรมต่างๆนี่ก็คือว่า อย่าคิดแค่ว่ามันเป็นภาระของสโมสรแล้วให้สโมสรเขาไปหาเอง
อืม อืม
นั่นหมายความว่าพอในองค์กรหรือว่าในส่วนการงานส่วนทำงานของคุณเนี่ยมีใครเก่งใครเด่นใครดังเนี่ย
ครับ
ก็ชูขึ้นมายกขึ้นมาเก่งจริงไม่จริงก็เดี๋ยวไปวัดกันที่ฝีมืออีกทีหนึ่ง
อืม
ทีเนี้ยมันจะทำให้ สโมสรหรือสมาคมต่างๆเนี่ยเขาสามารถมองเห็นได้ไง
พูดเป็นอย่างนี้หรือเปล่าว่า
อืม
รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานของรัฐควรจะเป็นผู้สนับสนุนกีฬามากกว่านี้เพราะว่าจะให้ลงไปคลุกคลีเลยนะครับเหมือนกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์
อืม อืม
ใช่ไหมฮะหรือว่ากระทรวงกลาโหมเอากระทรวงกลาโหมนี่พูดได้เพราะว่ามีทีมอาร์มี่
ครับ
นะแต่ว่าทีมอื่นเนี่ยจะให้ขึ้นไปลงไปคลุกคลีโดยตรงเลยบางทีมันก็ต้องดูในรายละเอียดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสนับสนุนเหมือนกับ
อืม
ที่รัฐบาลก่อนๆทำจนถึงปัจจุบันก็คือหนึ่งรัฐวิสาหกิจหนึ่งสมาคมกีฬาที่เป็นสปอนเซอร์อยู่ก็ทำได้
อืม จำได้ก็อย่างเมื่อก่อนอย่างฟุตบอลของเราเนี่ยมันก็จะมีทีมธนาคารกรุงเทพทีมธนาคารกรุงไทยอะไรใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
คือมันก็จะมีอย่างเงี้ยแล้วก็ทีมสโมสรแล้วอย่าลืมว่า อย่างฟุตบอลเนี้ยทีมในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายหลายๆทีมเนี่ยก็มีพื้นฐานมาจากทีมที่เป็นขององค์กรนะ
ครับ
อย่างอาร์มี่ยูไนเต็ดเงี้ยแน่นอนว่ามาจากกองทัพบก
อืม ครับ
ทัพฟ้าเงี้ยก็ทหารอากาศใช่ไหมฮะแล้วก็มีทีมเพื่อนตำรวจเงี้ยก็แน่นอนมาจากตำรวจอย่างเงี้ย
ครับ เออ
หลายๆทีมแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์อาจจะมองว่าอาจจะยังสนับสนุนไม่เต็มที่
ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะไปพุ่งแค่แบบชนิดกีฬาเดียว
อืมอืม
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะฮะจากผู้บริหารประเทศ
ครับ คือเหมือนเร่งรัดให้นำงบประมาณในส่วนที่ไม่ได้ใช้ละกันนะฮะมาช่วยเหลือด้านกีฬา
อืม
ไม่ใช่แค่ประเภทฟุตบอลอะหลายๆอย่างเลยอย่างผมทำงานสมาคมว่ายน้ำมาก่อนนะครับก็มีปตท
ครับ
นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ให้กับ
อือฮึ
ของว่ายน้ำนะฮะ ซึ่งก็เป็นรัฐวิสาหกิจอ่ะ ก็ถ้ามีหน่วยงานภาครัฐมาช่วยเหลือต้องพูดตามตรงอ่ะมาช่วยเหลือกระทรวงเกรด
อืม
C เกรด D นะครับ
ครับ <chuckles>
มาช่วยตรงนี้เนี่ยก็จะมีงบประมาณสนับสนุนเพิ่มขึ้นในการส่งนักกีฬาไปแข่งขันต่างประเทศเก็บตัวฝึกซ้อมหรือว่าคัดตัวนักกีฬาหรือว่ามีโครงการปั้นนักกีฬาระดับเยาวชนขึ้นมานะครับ
อืม ครับ แต่ตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยนะฮะคุณเจตคือถ้าเรามองอย่างสมมุติว่านะกระทรวงเกษตรเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับชาวไร่ชาวนาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สมมุติว่าลูกหลานชาวนาบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนหนังสือเพราะว่าแบบต้นทุนทางบ้านอาจจะน้อยก็เลยต้องช่วยพ่อแม่ทำมาหากินอะไรเงี้ย
อ่า เข้าถึงกีฬา ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้า สมมุติว่ามีทีมฟุตบอลสโมสรเกษตรอะไรเงี้ยนะก็ว่าไป
ครับ
ก็ไปเอาเด็กพวกนี้มาปั้นแล้วก็ส่งเสียให้เรียนหนังสือด้วยแล้วเด็กก็มีเงินทุน
ผมว่า
เรียนหนังสือด้วยอะไรผมว่ามันก็โอเคนะ
แล้วทำไมโครงการลักษณะนั้น work กว่าทำทีมเองเพราะทำทีมเองโอ้โหมันเยอะหลายอย่างนะขนาด
อืม มันยาก
TOT ยังจะยุบเลย
<chuckles> ทั้งที่
เออ
TOT แล้วดูเป็นองค์กรที่มีกำไร
ครับแต่ว่าโอ้โหเรื่องนี้มันต้องทุ่มจริงๆอะเรื่องฟุตบอลเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผลงานระดับแชมป์ผมว่าได้กำไรเยอะๆยากอะ
นะฮะ ใช่ อืม
ไม่มีนักเตะตัวดึงดูดอย่างชาริลชัปปุยอย่างเงี้ยจะขายเสื้อก็ลำบาก
ฮะ ใช่แต่ถ้ามองอย่างนี้ฮะคุณเจษถ้า ลองมองว่าถ้าแต่ละกระทรวงกรมกองต่างๆเนี่ย
ครับ
เอาจริงเอาจังกับเรื่องปัญหาคอร์รัปชันนะ
อืมโอ้โหในแน่นอน
ถ้าเราเอาจริงเอาจังกับปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยคุณลองนึกดูนะว่าเงินในส่วนที่มันหายไปกับการคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเราเอาเงินตรงส่วนนั้นเนี่ย มาเป็นกองทุนในการทำกีฬาเนี่ยผมว่าก็โอเคนะเหมือนกับอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างเวลาตำรวจจราจรเนี่ยใช่ไหมฮะเวลาเขาจับคนกระทำผิดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีการจ่ายใบสั่งแล้วตรงนี้มันจะทำให้มีเงินขึ้นมา
อืม
ก้อนหนึ่งไงเพราะเป็นเงินจากผู้กระทำผิดเองไง
อืม ครับ
นะฮะ คือมันมีช่องทางในการมีรายได้คือมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องตั้งงบประมาณใหม่นะแต่เพียงแต่ว่าเราจัดสรรกับงบประมาณที่มันมีอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ให้มันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆเนี่ยผมว่าความเป็นไปได้มันมีสูง
อืม
นะครับ
อืม
แล้วต่อไปเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งคอยหรือว่ามารอฮีโร่อย่างเดียวไง
อืม
ทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้แต่ว่าส่วนจะเก่งจะอะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ วงการกีฬาเรามีทางเลือก
ครับ
นะครับ
แน่นอนนะฮะแต่ว่า เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันก็เป็นเรื่องที่มันฝังรากลึกอย่างที่บอกนะฮะ บางทีคนเราไม่ได้ว่านักการเมืองทุจริตอย่างนู้นอย่างนี้แต่เวลาเราขับรถเราจอดชิดซ้ายหรือจอดแบบว่าจอดแบบตรงกลางเลยอ่ะให้คนอื่นจะต้องมาคอยเบรกคอยหยุดนะฮะรถต้องหยุดแถวยาวๆผมว่านั่นก็คือจุดเริ่มต้นของทุจริตคอร์รัปชันแล้วเอาตัวเป็นหลักเอาคนอื่นเป็นตัวประกันตรงนี้ไม่แมนนะฮะ
อือฮึ อืม อืมเห็นด้วยครับ
เราก็เรียกว่าดูไม่ใช่จำเป็นว่าจะต้องโอ้โหคอร์รัปชันอะไรใหญ่โตบางทีจุดเล็กๆน้อยๆก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเอาตัวเองเป็นหลักแล้วนะครับคิดถึงส่วนรวมคิดถึงสภาพสังคมแล้วจะทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นการทุจริตคอร์รัปชันก็จะลดน้อยลงนะครับเริ่มที่ตัวเราก่อน
โอ้ ครับผม
ก็ยังอยู่ที่วงการฟุตบอลนะฮะ
อือฮึ
ก็ ย้อนกลับมานิดนึงวันนี้คุณแป้งนวลพรรณล่ำซำ ก็เข้าไปร่วมรับฟัง โอวาทนะครับแล้วก็คำ อวยพรของนายกด้วยนะครับกับทีมฟุตบอลก็ได้อวยพรขอให้ทีมฟุตบอลชายไทยนะครับประสบความสำเร็จเหมือนกับทีมฟุตบอลหญิงที่ไปบอลโลก
อืม
ไม่ได้พูดกระทบนะแต่เป็นการพูด ลักษณะอวยพรนะครับแล้วก็เพราะว่าบอกว่าดีใจที่หลายคนมองว่าคุณแป้งเองกับซิโก้เป็นผู้ชุบชีวิตฟุตบอลไทย นะครับแล้วก็เธอก็เป็นกำลังใจให้กับฟุตบอลชายไทยไปเล่นฟุตบอลโลกเหมือนกับที่ทีมหญิงไทยทำได้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวกุนซือซิโก้เพราะเป็นโค้ชที่เก่งมากมีศักยภาพ
อืม อ๋อถือว่าเป็นดาวเด่นทั้งโค้ชซิโก้แล้วก็คุณแป้งนวลพันธ์เลยนะฮะช่วงนี้ในวงการฟุตบอลบ้านเราล่าสุดคุณนภจักรอยู่ในสายกับเราแล้วครับคุณนภจักรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
อ้าว
เป็นเหมือนนึกว่าเป็นวันนี้จะสวมบทเป็นซันตาคลอสไปซุ่มหาของขวัญมาฝากคุณผู้ฟัง หืม
อากาศหนาวมาฝากนี่ไงได้รับพอสายเข้ามานี่ได้
หืม
กลิ่นไอของลมเย็นไปเลยไหม
โอ้โห
อืม ถ้าจะให้ดีนะคุณ
เปิดแอร์
ถ้าจะให้ดีนะคุณกรุณาแบบ เอาอากาศที่เชียงใหม่นะครับใส่ถุงพลาสติกแล้วรัดแน่นๆนะเอามาฝากผมด้วยแล้วกัน
ได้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 เดี๋ยวผมจะเตรียมไปให้อย่างดีนะใส่กระป๋องไว้ด้วยดีกว่าจะได้เผื่อไว้สำหรับเดือนหน้าด้วย
เฮ้ยหวังว่าพอเดินทางไกลกลับมาคงไม่มีกลิ่นนะ
ฮะ
ไม่มีอากาศเชียงใหม่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะ
ฮะ ฮะ
ครับเย็น
ส่งกลับไปอย่างดี
เย็นขนาดไหนฮะคนที่นู่นนี่ใส่ว่าเสื้อกันรัดกุมไหม
เออตอนค่ำๆดึกๆนี่ก็หนาวเย็นเลยนะเออบางส่วนของเชียงใหม่นี่ผมว่าเลขตัวเดียวอ่ะ
ครับ อืม
เออแต่ว่าส่วนมากก็จะประมาณ10 15ประมาณนี้ครับ15 องศาถ้ากลางวันก็ต้องมีสเวตเตอร์
ครับ โอ้กำลังดีเลยเนาะ อ่า
ก็อากาศเย็นกว่าที่กรุงเทพอ่ะโอ้โหแล้วเวลามาเที่ยวเชียงใหม่แบบนี้เนี่ยมันคือส่วนตัวผมนะสมมติไปต่างประเทศเลยเนี่ยมันจะมีความการกระตือรือร้นในการเตรียมความรับมือความหนาว
อืม
ครับ
แต่พอรู้สึกว่ามาเชียงใหม่เนี่ยมันก็เมืองไทยก็บอกโอ้มันคงไม่หนาวเท่าไหร่หรอก
อืม
แต่พอมันถึงโอ้โหมันหนาวกว่าที่คิดเว้ยแล้วก็มันก็เตรียมป้องกันความหนาวมาไม่พอ
อืม ครับแต่เขาว่ากันว่า
อืม
สาวไทยเนี่ย ซึ่งบ้านเราปกติเป็นเมืองร้อนเนี่ยสาวไทยนี่จะชอบอากาศเย็นนะ
อืม
บางครั้งอาจจะหนาวไม่มากหรอกแต่ชอบเพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยทำให้แบบ แฟชั่นหรือว่าการแต่งกายเนี่ยมันดูหลากหลายไง
ใช่ใช่หลายๆชุดที่ซื้อเตรียมเอาไว้เนี่ยก็เพิ่งมาได้ควักช่วงปีนี้ไง
อืม คือบางครั้งขอปีละครั้งก็พอแต่ขอให้แบบเป็นมีอากาศเย็นบ้างนะฮะเพื่อได้แต่งแล้วมันก็แต่ก็ดูสวยสวยดีนะ
ครับ
เออ
เราก็ชอบมองด้วย
แหมอิจฉาคุณเอมนะฮะได้ไปแอวเหนือ
อืม
นะครับ
โอ้แต่มารอบนี้เชียงใหม่รถติดมาก
อืม
นี่ขนาดผมยังไม่ได้เข้าไปในถนนนิมมานหรือว่าเส้นหลักๆของเขาเลยนะ
อืม
รู้เลยรถติดมากเพราะว่าขนาดวนอยู่รอบๆเนี่ยแถวสนาม700 ปีแถวอะไรเนี่ย
อือหือ
โอ้โหรถติดเพราะว่าคนกรุงเทพก็อยู่กันเยอะมาเที่ยวมาอะไรกันเยอะ
นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะคนเชียงใหม่เองก็เยอะอยู่แล้ว
รถก็เรามา ใช่แล้วมัน ระบบขนส่งมวลชนอะไรก็ ยังไม่ถึงจุดอิ่มตัวยังจัดการได้ไม่ลงตัว
ครับ
ก็เลือกทำใจเอาแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ถามเนี่ยคนมาเที่ยวเชียงใหม่บางครั้งคนก็บอกว่ามาเที่ยว4-5 วันนี่ไม่เข้าเมืองสักวันอ่ะก็อยู่รอบๆล้อมๆไปมันก็มีที่ให้เที่ยวที่ให้กินอยู่
อืม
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 เอ้แล้วบรรดา พี่ๆที่สองแถวแดงนี่จำคุณได้ไหมที่คุณไปทำสกู๊ป กล่าวถึงพวกเขาอะ
อย่างนี้วันรอบนี้ยังไม่ยังจำไม่ได้ก็ขึ้นอยู่เหมือนกันแต่วันนี้ไปกินสเต็กมีจำได้บ้างก็มาทักแต่ไม่ได้จำได้จากตอน
อือฮึ
สี่ล้อแดงอะไรหรอกก็จำตอนทำข่าวอะไรได้เขาก็
อืม
ตกใจเหมือนกัน
ไม่เผื่อเขารู้ว่ามาจากเนชั่นเนี่ยเผื่อเขามีของฝากมาถึงคุณเจษด้วยไง
ฮะ
เก็บตกกีฬาเย็นไงเผื่อมีไส้อั่วหมู
อ๋อโอ้ย
มีไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มมาฝากไง
แหม ขอบคุณมากครับแต่ผมประกาศผ่านทางวิทยุเลยผมเป็นมังสวิรัติ
เฮ้ยไส้เฮ้ยเผื่อไส้
ขออย่างอื่นแล้วกัน
นี่เผื่อไส้อั่วผักไงคุณ
โอ้โหเอาไปทำไงฮะ
ฮะ
แหมอ่ะก็ พรุ่งนี้พวกเขาย้อนกลับไปฟุตบอลนิดหนึ่งนะครับก็จากเรื่องการท่องเที่ยวเนาะ
อืม
คุณเอมไปเก็บบรรยากาศที่เชียงใหม่มาฝากนะฮะก็ถ้าใครจะไปเชียงใหม่ก็ต้อง วางแผนนิดนึงเรื่องของการ สัญจรนะครับเพราะรถติดอย่างที่บอกหรือว่าอาจจะไปทัวร์ลักษณะแบบ eco หรือว่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปทัวร์เป็น bike tour หรือว่าใช้รถโดยสารสาธารณะ
ครับ
ต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึง
อืม ครับ
แต่วันพรุ่งนี้นะฮะมองอนาคตนิดหนึ่งเที่ยงครึ่ง บ่ายโมงแล้วกันช่วงบ่ายโมงนะครับกุนซือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อือฮึ
นะครับก็จะมาเยือนเนชั่นทีวีของเรานะครับอย่าลืมว่าถ้าใครนะครับท่านผู้ฟัง คนไหนมีคำถามที่อยากจะถามซิโก้ นะครับก็สามารถ Twitter มาได้นะครับที่ Twitter @jade_ntv นะครับ @jade_ntv
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะคัดคำถามแล้วก็ไปถามคุณซิโก้ให้
อือฮึ อ่ะพูดถึงเรื่องฟุตบอลมันมีกระแสนี่นะฮะก็คือลิเวอร์พูลล่าสุดเนี่ยก็คือเหมือนจะ รู้สึกจะไม่มีความสุขกับบาโลเตลลี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับก็ประกาศแล้วผมว่าเชื่อว่าบาโลเตลลี่อาจจะ อยู่กับลิเวอร์พูลไม่จบฤดูกาลนี้นะมีความเป็นไปได้ไหม
คือ ก็บอกว่าก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าโบโลเตลลี่เนี่ยไม่เข้ากับระบบทีมลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกว่าระบบ
อืม
3-4-3 ที่ลิเวอร์พูลใช้ซะส่วนใหญ่เนี่ย บาโลเตลลี่ไม่ใช่คนที่เข้าไป pressing กดดันบอล
ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนกับจะรอบอลอะแล้วก็จะมีอันตรายแค่ในกรอบเขตโทษ
ครับหรือ
เพราะว่า 2ลูกที่ยิงเนี่ยอยู่ในลีกคัพไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีกนะ
นี่หรือว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลต่างหากที่ไม่เข้ากับบาโลเตลลี่
อุ้ย ทำไมระบบต้องสร้างระบบให้เข้ากับนักเตะคนเดียวเลยเหรอ
ก็ไม่รู้คือเอาบาโลเตลลี่ตั้งไว้ตรงเป้าเป็นหลักก่อนแล้วก็ค่อยขยับทีละตำแหน่งทีละตำแหน่งรวมทั้งตำแหน่งผู้จัดการทีมด้วยอย่างนี้ได้ไหม
อืม
เปลี่ยนสนามเลยดีกว่าไหม
ฮะ
ย้ายสนามย้ายเมืองเลยดีกว่า
ฮะ คือ ฮะ
ย้ายไปอยู่แถวอิตาลีเลยปรับ
เออ
ให้บาโลเตลลี่เขามีความสุข
ฮะ
แต่บาโลเตลลี่ตอนมาใหม่ๆนี้เด็กหงส์เขาพยายามจะปลุกปั้นแล้วนะ
อืมฮึ
อืม
พยายามดูด้วยความรักความเอ็นดูต่างๆนานานะเป็นคนแบบ
อืม
อืม
ร่าเริงสนุกสนานจะเกรียนจะอะไรก็บอกนี่แหละสีสันแต่ว่า ดูท่าตอนนี้คงเชียร์ไม่ขึ้นแล้วจริงๆมั้ง
อืม
คือแกก็แปลกจริงนะแกเป็นกองหน้าตัวเป้าแกก็อยู่เป็นเป้าจริงๆนะ
อืม
คือแล้วก็เป็นเป้าทุกเรื่องเลยนะ
ครับ
คือ <laughs> แต่ส่วนมากจะเป็นเป้าในเรื่องนอกสนามอ่ะให้เขาด่าให้เขาว่าอะไรเงี้ยนะ เออ
นึกเปรียบเทียบดูตอนที่บาโลเตลลี่ย้ายมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจะไล่เวลากันกับที่แดนนี่เวลเบกย้ายไปอาร์เซนอล
ฮะ
นั้นแฟน หลายคนเนี่ยเปรียบเทียบก็บอกโอ้ บาโลเตลลี่ดีกว่าเยอะเพราะราคาใกล้ๆกันนะ
อืม อืมฮึ
แต่ว่าด้วยระเบียบวินัยอะไรต่างๆเนี่ยคือเวลเบกเขาชัวร์กว่าไง
อืม
คืออาจจะไม่ได้โชว์ความเปรี้ยงป้างหรอกแต่ว่ามาเล่นเนี่ยรับรองว่า
ทำประตูได้เยอะด้วยนะ อ่า
ไม่เกเรแล้วก็สร้างผลงานในสนามทำประโยชน์ให้กับทีมได้อะ
อืม
ครับ
แต่พูดถึงเวลเบกเขาก็ยังมีความต่อเนื่องไงเล่นกับอาร์เซนอลน่ะบางครั้งบางจังหวะเนี่ยลูกเด็ดขาดเขาก็หวังพึ่งได้ไง
ใช่ไง
ครับ
แต่บาโลเตลลี่เนี่ย จะว่าหวังพึ่งนี่ก็ลำบากไงแล้วอาศัยลูกฟุกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่เคยเห็นแกได้ลูกฟุกอะไรเลยนะ
อืม อืม
อืม
แล้วยิ่งเวลาแบบนาทีชี้เป็นชี้ตายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
พลาดพลาดบ่อย นะครับ
วางใจไม่ได้กองหน้านี้ถ้ามีโอกาสในจังหวะสำคัญนี้ต้องทำให้ได้
อืม อืม
ครับ
แล้วพอมีบาโลเตลลี่จะไปเนี่ยก็มีข่าวตั้งแต่เช้ามาบอกว่าเอ๊ะลิเวอร์พูลอาจจะย้อนไปหาพี่ต่อก็คือ
เฟอร์นันโดตอเรสนะครับ
เฟอร์นันโดตอเรสครับผมอาจจะกลับมาที่หลังแอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งเป็นกระแสข่าวนะ
แต่เอาเนี่ยผมว่าเป็นกระแสข่าวที่ลิเวอร์พูลอยากได้นะครับล่าสุดก็มีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะกลับไปสู่ถิ่นบิเซนเต้กาลเดรอน
อือหือ
ที่แอตเลติโกมาดริดนะครับที่สเปน
อืม ก็เอากลับรังเดิม
ครับกับรังเดิมเพราะว่าตอนนี้การเจรจาค่อนข้างจะประสบความสำเร็จแล้วนะครับเหลือรอการผมว่าเหลือขั้นสุดท้ายนะครับก็จะประกาศออกมาได้
อือหือ
โดยตอเรสนี่มีสัญญาอยู่กับเชลซี
ครับ
เอซีมิลานยืมตัว2ปีนะครับแต่เอซีมิลานก็ไม่ต้องการเพราะว่าลงเล่นไป10นัดให้กับมิลานยิงไป1ลูก
อืม อืม
นะครับแล้วก็ต้องแบกค่าเหนื่อยของตอเรสเต็มๆ 175,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์
ครับ
8,900,000
อือหือ
นะฮะ ก็เลยจะทำการสลับตัวกับทางด้านปีกชาวอิตาเลียนของแอตเลติโกมาดริดอเลสซิโอแซชีที่ไม่ได้เป็นตัวจริงกับแอตเลติโกมาดริดด้วย
ครับ
นะครับ ก็ต้องดูว่าใครจะจ่ายค่าเหนื่อยของ2นักเตะนี้แต่เชลซีที่เป็นเจ้าของสัญญาตอเรสไม่ยุ่งอยู่แล้ว
พูด อืมแต่พูดถึงตัวเลสเนี่ย ใจจริงลึกๆกับผมรักเขานะคือผมชอบเขานะแต่ว่าถ้าถามว่าอยากให้เขากลับมาที่แอนฟิลด์หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ผมไม่อยากให้เขากลับมา
อืม
คือ ตอนที่เขาไปเนี่ยเขาถือว่าแบบสุดยอดมากเลยนะ
ครับ
ตอนที่ก่อนที่จะย้ายไปเชลซีเนี่ยแล้วถ้าเขากลับมาอีกครั้งเนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาจะมีแรงกดดันมากกว่าเดิม
ครับ
และด้วยฟอร์มของเขาตอนนี้นี่ผมว่าตัวเลสเองก็ ไม่น่าจะมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ไง
อืม
อืม
แล้วกลับมาที่แอนฟิลด์ครั้งนี้เนี่ยเขาถือว่ามาด้วยความหวังเลยไง
ครับ
เพราะว่ากองหน้าทุกคนของ ลิเวอร์พูลเนี่ยบอกตรงๆว่าพึ่งใครไม่ได้เลย
ครับ
ทุกวันนี้กองหน้าเนี่ยถือว่าศูนย์เลยอะ
อืม
แล้วถ้าตอเรสกลับมาเนี่ยบวกกับเครดิตเดิมที่เขาเคยทำไว้เนี่ย
อืม
ความคาดหวังมันจะสูงมาก
ครับ
นะครับลึกๆผมก็ไม่อยากจะให้ตอเรสเนี่ย ช้ำบ่อยๆไง อืม
อืมแต่ตอนแรกที่ตอนที่ลุงๆนี่แกเก่งมากเลยนะ
อือฮึ
อืม
อยู่แอตเลติโกมาดริดนี่อายุแค่เท่าไหร่22 23นี่ได้เป็นกัปตันทีมแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
เออแล้วก็โอ้โหไปเสียคนที่เชลซีนะ
ใช่
ซื้อ
ตอน
อืม
ไปตอนนั้น 50ปอนด์
ไปลิเวอร์พูลก็ยังกระหน่ำนะยังยิงนะ
ใช่ยังเล่นดีอยู่เลยเนี่ยไปจังหวะที่ไป drop ในตอนอยู่เชลซี
ครับ
เออแล้วสุดท้ายตอนนี้ก็ยังไม่สามารถ เฟ้นฟอร์มสุดยอดกลับมาได้เลยเหมือนเป็นกองหน้าประเภทที่ต้องใช้ความเร็วไง
ครับ
อืม
แล้วพอมีอาการบาดเจ็บแล้ว speed มันทำไม่ได้เนี่ยทุกอย่างมันก็ไปหมดเลย
อืม
นึกถึงโรบี้ฟอลเลอร์ตอนที่ ตอนที่แบบอยู่ช่วงท้ายๆของการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลคล้ายๆกันเลยฟอลเลอร์เองก็มีใช่ฮะ
แกกลับมาใช่ไหมตอนแรกแกไปก่อนแล้วก็กลับมา
ทีนี้กลับมาเละกว่าเดิมอีก
อืม
จริงแล้วคือความมั่นใจเลยหายไปหมดเลย
อ่า
อืมแล้วก็มันเอาคืนลำบากไงฮะทีนี้พอเรื่องฟอร์มเรื่องหัวใจเรื่องกำลังใจเนี่ยนะ
อืม อืม
ก็หวังว่าตอเรส กลับบ้านนะดี <laughs> ดีแล้วนะครับนี่ด้วยความรักจริงๆนะ
ใช่
ครับ
ใช่กลับบ้านไปเถอะเธอก็ยังที่นั่นก็ยังต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีอยู่แอตเลติโกมาดริดก็ยังดูแลอย่างดีอยู่
อืม ครับแล้วเราเชื่อว่า สไตล์ฟุตบอลของสเปนเนี่ยอย่างแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเราว่าเล่นกับตอเรสแต่เล่นน่าจะเล่นได้สบายกว่าเล่นกับ ที่ในอังกฤษนะ
อืม
ครับ
เพราะว่าบอลเป็นบอลชิ่งอะนะ
ครับ
อือฮึ
อืม
นะอ้าวก็ให้กำลังใจต่อไปนะฮะโดยปิดท้าย
ครับ
กันที่แมตช์นัด Boxing Day นะครับวันพรุ่งนี้ นะครับก็ เริ่มเลยจ่าฝูงเชลซีพบเวสต์แฮมนะครับเบอร์ลี่พบลิเวอร์พูล4ทุ่มนะฮะเชลซีพบเวสต์แฮมนี่เริ่มก่อนทุ่ม45คู่4ทุ่มเบอร์ลี่ลิเวอร์พูลคริสตัลพาเลซเซาท์แฮมป์ตันเอเวอร์ตันสโต๊กซิตี้ท็อตแนมพบกับเลสเตอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลฮัลซิตี้นัสซันเดอร์แลนด์
อือฮึ
สวอนซีซิตี้แอสตันวิลล่าแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนคู่ดึกนะครับเที่ยงคืนครึ่งอาร์เซนอลพบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ส
โอเคครับครบถ้วนก็รอดูโหช่วงนี้มีฟุตบอลดีๆให้ดูนะครับ
ครับ
อ่ะ
ครับผม
โอเคครับก็ Merry Christmas ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแมนๆคุยกันหมดเวลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุขสุดๆ มาถึงแล้วที่เทสโก้โลตัสกระเช้าของขวัญซื้อ 1 ได้ 5 กระเช้าผลไม้ซื้อ 2 ได้ 5 กระเช้าปีใหม่ซื้อ 10 ก็ได้ 5 ของปีใหม่ใส่กระเช้าซื้อ 20 ก็ยังได้ 5 แบ่งปันโภชนาการ 5 หมู่สู่เด็กไทย ซื้อกระเช้าของขวัญปันสุขที่เทสโก้โลตัสลดทันที ภาวะขาดสารอาหารเด็กไทยผู้ยากไร้ ซื้อกระเช้าหรือบริจาคเงินที่แคชเชียร์ด้วยกันวันนี้ ถึง 7 มกราคมที่เทสโก้โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศ
เนชั่นทีวีขอเชิญทุกท่านส่งภาพท่องเที่ยวกับครอบครัว พร้อมคำบรรยายสุดประทับใจ ภาพที่ถูกใจมากที่สุดรับไปเลย Nokia X 4 รางวัลทุกสัปดาห์ และยังมีสิทธิ์รับรางวัลใหญ่ Microsoft Surface Pro 2 ได้อีกหนึ่งต่อ รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท ส่งภาพได้ที่ activity.nationtv.tv ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มกราคม 2558 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหรมาเจอกัน วิทยุเนชั่นและเนชั่นทีวีเชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้นเล็งลงทุนปี 58 พบกวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนามจามอนจันทร์ 21-22 กุมภาพันธ์ 2558 สำรองที่นั่งผ่าน Facebook /Nation Radio Fanpage สอบถามโทร 023383681-2 สนับสนุนโดย ปูนอินซีปูนดีได้ดั่งใจ
สินเจริญเปลี่ยนเวลาใหม่ ใช้ไลกว่าเดิม พบกับสินเจริญ Sunday Show ที่จะทำให้คุณมีรอยยิ้มกับครอบครัวในทุกเย็นวันอาทิตย์ที่ FM102 Working Station ตั้งแต่เวลา 4 โมงถึง 6 โมงเย็น แล้วมา happy ด้วยกัน ให้เป็นวันอาทิตย์ที่สุขสันต์ของทุกครอบครัว เริ่มอาทิตย์ที่ 4 มกราคมนี้ พบกันครับ
อ้าว พรุ่งนี้ราคาน้ำมันลงนี่
ไม่พลาดทุกการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันกับบริการ SMS Oil Alert สมัครบริการง่ายๆทุกเครือข่าย กดดอกจาน 424 050 111 ครั้งละ 1 บาท คิดบริการตามจำนวนครั้งที่ส่ง
พรุ่งนี้ค่อยเติมดีกว่า
สอบถามเพิ่มเติมโทร 0 2338 3000 กด 3 หรือ www.nationnewmedia.com